สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ นายกรครับ เพิ่มเติมคนเดิมคนดีคือก็คือกูจะมาเข้าเวรดูตำรวจก่อน ตำรวจหนึ่งคนเอา เอาดิ เข้าเวรก่อนละกันนะครับ ก็วันนี้จะไม่ได้มา เอ่อ ในเซิร์ฟมีอยู่ร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับ ตำรวจหนึ่งหมอสาม หมอปะวะดูไม่ออกเว้ย โอเค เดี๋ยวเข้าเวรก่อนละกันนะครับ ให้มันเป็นตำรวจสองก่อนนะ เย้เข้าเวรแล้วเรียบร้อย มีใครอยู่ในวอลปะ แต่ไปเบิกอาวุธกันด้วยนะครับ อาวุธอยู่ไหนวะ เข้าห้อง เข้าห้องไหนวะ เข้าห้องนี้ปะ อันนี้ห้อง อันนี้ห้องเปลี่ยนชุดนี่หว่า โทษโทษ น่าจะเข้าไปในห้องนี้ก่อนปะ เออ แล้วก็เดินไปตรงนี้นะครับ เอาอาวุธก่อน เอาปืนจงปืนยิงด้วย เฮ้ย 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 เก็บของเข้าคลังก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิกออกมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยว อ๋อใหม่เออ อันนี้ฟรี ฟรี ฟรี แค่นี้เองนะครับ เราจะได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปยิงเล่นกันโชว์เลยละกัน มันยิงได้นะ มันเป็นห้องยิงปืนนะเนี่ย มันยิงได้ ไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้นะเนี่ยนะ เอาไว้เลขห้าละกันนะครับ ผม ฉุกเฉินไว้เลขห้าละกัน กองไว้เลขสอง วิทยุไว้เลขสามละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขห้ายิง ปืนจริงนะครับ ตำรวจยิงได้นะครับ อยู่ในนี้ ปืนจริงเอาไว้ยิงตอนอยู่ประมาณอยู่วงเคอร์ฟิวอะไรอย่างเงี้ยแบบตีกันแล้วเขามาตีเราแบบนี้ครับ นี่ cursor เอาไว้ยิงยางรถนะครับ กระบอง กระบองฟาด เฮ้ย เบอร์สี่ไม่มีอะไร อันนี้ยิงได้ ลูกซองปกติ วิทยุ วิทยุออกมานะครับผม แล้วก็กด วอลตำรวจก็คือคลื่นเก้าสิบนะครับ เผื่อมีใครอยู่เปล่า โอ้โห ตำรวจเต็มเลยเฮีย
ทรงแล้วหัวแมวนั่นจะคือโอลิเวอร์
อ้าวพี่
พี่นามิตุยเขาหนีกันจีเหล็กไปแล้วชนก้อนหินตุย
พี่เคนก็อยู่อานามิก็อยู่
กำตามทันแท้
คืออะไรอ่ะเขาโพสในทวิตมันคืออะไรอ่ะที่เป็นรูปโทษคูณสองอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาหมายถึงแฟนเขาเองอ่ะ
อ้าวไอสัตว์ไฟดับ
ไม่รู้ได้ไงวะ
อ้าวพบซิกก็อยู่นี่หว่า แล้วกูมันมืดแต่กูหาทางออกไม่เจอเดี๋ยว
เริ่มตกดินละได้เวลากลับบ้านอาบน้ำนอน
กลับยังอ่ะ
ๆเดี๋ยวรอไม่ช่วยช่างรอ
สามร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย
สามร้อยพอแล้ว
พี่จะได้สองร้อยห้าสิบเนี่ย
แล้วจะไปให้ช่างตอนไหนอ่ะ
นี่ตอนนี้แหละ
เดี๋ยว
เข้ารถมาไม่ใช่เหรอ
โอเคเราไปข้างนอกกันนะครับ
ไหวไหวไหว
รวมกันเจ็ด
ให้ใครจะให้ใคร
เรารวมกันนี้เราได้เป็นพันเลยนะ
ช่าง
พันสองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับไมเคิลจะคุยเลยเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเขา
ไม่ไหวละไม่
บอกให้เขาไปแล้วกันคิดว่าจีเรียกกันหนุ่มๆอยู่แล้ว
เออเมื่อคืนเข้าเวรนะครับนามิก็ให้ตังค์
อันนี้เราได้ประมาณสองสามพันเลยนะห้าหมื่นเลยนะราคา
นามิให้ตังค์มาเยอะอยู่นะครับ กล่องซ่อมตำรวจเบิกได้นะจ๊ะ
ไป
ช่างละช่างไมเคิลบอกว่าให้ไปให้เขา
อู่เหรอ
เนี่ยเนี่ยที่จีแหละเดี๋ยวเขาบอก
น่าจะ
แล้วเราเราพอเราจะให้แบบอ่าล้อเล่นมาจีเฉยๆแล้วก็ออกไปเลย
ใช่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 แล้วงั้นแหละ
อ่าน่าจะเป็นตำรวจนะครับน่าจะเป็นตำรวจนั่นน่ะอันนั้นคืออะไรเอ่ยอันนั้นคืออะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ย
เอ้ยพี่มีโปรครับกูเข็นคนประชาชนธรรมดาตัวน้อย
โปรเอาอีกแล้วเหรอ
เรื่องอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
สามคนแล้วนี่
เขาขู่เขาขู่เขาขู่เกินที่โป้ขู่เกิน
เราต้องรีบกลับเมือง
ใครเข้ามา อ๋อนี่ไงคนบ้าน
ครับ
ใครใครมาเขาไปกับโอโม่เหรอ
ครับผม
กับโอโม
เบิกรถหน่อย
โอโม่จีเล็กกันอยู่
ได้ครับได้ครับมาครับ เบิกรถก่อน
ออกเวรหน่อย
เลขอะไรครับผมเลขอะไรครับ
จำได้แต่ วี ไอ เค ครับจำเลขไม่ได้
วี ไอ เค เนาะ
ครับ
วี ไอ เค
วี ไอ เค สี่หกเจ็ดฮะ
วี ไอ เค สี่หกเจ็ด วี ไอ เค
ใครเขาขายเศษใครเศษรถวะ
วี ไอ เค สี่หกเจ็ดจำไว้เฮ้ยพักกูจำด้วย วี ไอ เค สี่หกเจ็ด
เอาพี่เขียนแน่นอนเลย
N O โอ้โหเลื่อนยาวเลยกูเลื่อนผิด
ขากลับนับคนนับนับคนดีๆนะพี่นับตำรวจดีๆนะว่ามากี่นาย
ปาปาปาเข้าเมืองเถอะช่วยเคสไปดีกว่า
วี ไอ เค
เราต้องถม
รวมรถรวมรถ
กลับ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 
ช่างมัน
นี่นี่เราลงตรงรถบัสเลยลงลงรถบัสเลย
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
ถ่ายรูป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 
ว้ายเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่กูกูไถเสล็กประชาชนได้นะ
โอ้บังคับกูเข็นว่ะพี่โป้พี่วีโป้เป็นคนยังไงอะ
ลืมกูลืมค้นตัวว่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
เบื่อพี่เคนว่ะตลอปลดเลยพี่เคนปลดผมทีผมแบบผมรออะไร
เราเป็นตำรวจนะครับผม <laughs> ตำรวจเบิกรถกับกูอย่างอุ้ย airdrop
ปั่น
หัวหมาจิ้งจอกที่ผมว่าพี่โอลิเวอร์ใช่ไหม
อืมพี่ก็ว่าใช่อุ้ย
airdrop ว่ะเฮ้ย airdrop เฉย
เอ้ยเราไปต่อ airdrop เปล่า
มีบิงโตขายปะ
เอามาเอามาเอามา
ไม่มีเลยครับ
ตอนเวรกรรมติดจรวดวะ
ฮัลโหลนามิมา
พี่ พี่ขับออกมาแป๊บเดียวพี่รถชนก้อนหินตาย
เคนอยู่ในนี้
ใครแช่งปะมีใครแช่งปะวะเนี่ย
เกเด้งอยู่ปะ
พี่เคนแช่ง
นามิมา
เขาเพิ่งชุบพี่
นามิมา
ไม่ไม่แล้วเคมันเด้งอยู่ไหม
ไป อ๋อเข้าเวรกันแล้วเหรอ
เราจะกลับ
กำลังจะถามว่าไป airdrop เปล่า
ไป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 ผม
ไปไหม
เอ็นดีโอโมโอโมอยู่ไหมอ่ะโอโมเขาปั้นอยู่ปะ
อยู่ครับ ตอนนี้เฝ้าสอนออยู่ครับ
ออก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 เวรให้หน่อยดิไปเล่น airdrop กัน
อ่าได้ครับได้ครับ
กองทัพกองทัพ
ครับผม
เมื่อวานอ่ะ มีคนงานรถกองทัพแล้วเราจับได้กองทัพจอดรถไว้ที่พาวใช่ไหมสีดำอ่ะ
ใช่ครับ
เออใช่
แล้วรู้ไหมว่าโดนงานรถ
โดนงานรถ
แล้วเมื่อกี้เขาเมื่อวานเข้าวอมา ก็ไม่ตอบ
ผม
แล้วเหล็กเอาแล้วเหล็กเอาให้ใครอ่ะเหล็กให้ใคร
เขายังงัดไม่เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอช่างประกาศรอช่างประกาศ
โอเคโอเค
แล้วพี่ตรวจข้อมูลรถดูอ่ะมันเป็นรถกองทัพ
ครับผม
ใส่อะไรในรถป้าคันสีดำอ่ะ
อ๋อไม่มีครับ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ น้องขึ้นไม่ได้
ครับผมขอบคุณครับ
ว่าถ้าสมมติกองทัพอยู่อ่ะเมื่อกี้ที่เห็นเข้าวอมาแบบหนึ่งอ่ะถ้ากองทัพเรียกค่าเสียหายเรียกได้สอง
ตำรวจมาหมดยังอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หมื่นเลยเหรอ
คุณน้อยอ่ะแล้วคุณน้อยไปไหนอ่ะ
หก
เอาอยู่บนรถโอเค
เอ้ยเรามากี่คนพี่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 ปีโป้อะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอย่าชนให้อย่าชนตุนให้
อ๋อพี่ปีโป้อยู่ข้างหลัง
เราครบปะเนี่ยตอนเนี้ยครบใช่ไหม
มาเจ็ดคนอะเรามาเจ็ดคนอะในรถมีกี่คนในรถมีห้า
โหสองหมื่น
ยิบเศษเหล็กมา
แล้วหายไปไหนอีกคนนึงอะใครหายอะ
ไม่นี่วะ
เรามาเจ็ดคนไม่ใช่เหรอ
พี่หรือเปล่า
พี่โป้อยู่ข้างนั้นหก
โหรถกูแดงหมดเลย
ก็โชคดีมีชัยที่เคยมีวัวแล้วกัน
หมอ ชุบพี่แต่ว่าไม่ฉีดยาให้พี่
โดนยึดเหรอ เดี๋ยวรถโดนยึดหมดเลยโอ้โหรถแดงหมดเลย เดี๋ยวเอารถตัวเองออกก่อนแป๊บนึงเอารถตัวเองออกก่อน
เรามาเจ็ดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวออกไม่ได้ มันต้องเข้าเวรก่อน เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารถไปเผาแล้วกันนะครับ ออกเวรแล้ว มีคนอยู่ไหมนี่
ทำไมพี่เคนทำไมรถเราไม่แรงเลยวะพี่
แล้วถึงเขาคงไป airdrop กันหมดแล้ว
มาล็อกรถกันหมดเลยเหรอโอ
เก็บไปแล้วนะ
เก็บได้ไหมเนี่ยจะเก็บได้
ดรอปไหมไปดรอปไหม
เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้ทุกคน เปลี่ยนชุดก่อนแล้วเขาไปส่งอยู่รถ
ไม่ใน airdrop เนี่ย
ปกติพี่เก็บไม่เคยได้เลยนะเลยนะ แต่ผัดไทยเคยไปกับพี่อะพี่เป็นแค่สองสามคนอะผัดไทยพาพี่เก็บได้อะตอนตอนเขาตำรวจอะคิด
จะโม้เลยครับจะโม้เลยครับจะโม้เลยครับ
คิดว่าผัดไทย จัด ไม่จะบอกผัดไทยตึงมากไงต้องมีผัดไทยไป
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุด
ผมไม่มีอาวุธผมจะสู้เขาได้ปะเนี่ย
หมัด
พี่มีพี่ยังสู้ไม่ได้เลยน้อง
เก็บ
พี่มีพี่ยังไม่ทันได้ตีเลยพี่ก็ตายแล้ว
ไอ้ ไอ้เคนต่อยพี่จะเลือดพี่เลือดเหลือประมาณสี่สิบ
เคนแม่ง friendly fire
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้อาณาชีพไปส่งนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับผมก็
แต่รถบัสอย่างงี้ ไปโรงเรียนยังช้าเลยดูทรงแล้ว
โอเค เปลี่ยนชุดแล้วเป็นออกเวรแล้วนะครับผมแต่ยังเข้าเวรอยู่
เร็วแล้ววะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับว่าไง
ไปส่งผมพาวได้ไหมอะครับ
ผมจะไป airdrop ไปดิ
อ๋อโอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับผม มันจะไป airdrop โอเค airdrop อยู่ไหน airdrop อยู่ไหนเอานี้ก่อน airdrop อยู่ไหน
ด่วนเลยครับด่วนเลยครับจะตุยแล้วครับ
airdrop อยู่นี่เองโอ้โห
หรอใครมีปิ่นโตอะ
เดี๋ยวก่อน airdrop อยู่นี่เอง
หนึ่งสามสองครับ
ลงรถต้องลงรถก่อนเปล่า
airdrop
ลงใจ
airdrop บอได้
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตัดตอนเอารถก่อนละกันเดี๋ยวมา
ไม่เต็มว่ะเพิ่งเห็น
อ่าโอเคมาต่อกันนะครับผมก็
มีเขาไม่ยอมเข้าเวรเขาขึ้นไปเต้นรถแห่กัน
ไม่เขา
จับครั้งแรกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะจับได้ไหม
พี่ไม่ได้ขึ้นไปเต้นพี่ไม่ได้ขึ้นไปเต้น
มาลองดูว่าเราจะจับ
เต้นครับผมแจกกุญแจมือผมเห็นตี้กุญแจรถอยู่เต้นอยู่
ติดรถเขามาให้เขามาส่งสอนอ
รับเลยละกัน หมื่นเจ็ดเนี่ยหลังสอนอเนี่ยได้เลยนะเนี่ย
พี่เข้าเวรหน่อย
เดี๋ยวจะบอกพี่นาวีว่า เซิร์ฟไม่หน่วงด้วยนะกูเล่นแล้วนะทีนี้นะ
ข้างหน้าผมใครอ่ะพี่วิโป้อะ พี่เคนเหรอ พี่นามิใครพี่ผัดไทย
อะไร
อะไรนะ
ใครอ่ะข้างหน้าเขาอ่ะพี่วันอ่ะ
อ่ะไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่อยู่สอนอ
ใครอ่ะ พี่เคนพี่วิโป้พี่นามิก็ใครอีกอ่ะ อ่ะไอ้นี่มันเนียนเข้าไม่เข้ามออ่ะ
มีคนมีคนกำลังจะวิ่งจกนะตึกปูนอ่ะดูดี
ตึกปูนเต็มเลยพี่เขามาเต้นอะไรก็ไม่รู้อยู่บนรถ
พี่เคนโอ้
รถแห่
เมื่อกี้พี่ก็ไม่ข้ามไปผมก็ได้ตามเขาไป
ชนคันนั้นดูดิ
เนี่ยพี่มาดูดิเนี่ยเต็มเลยอ่ะ มึงดูเพลงดิ
แล้วก็พี่ก็ไม่พูดเลยนะว่าใคร
เป็นโตไหมสิบอันหมื่นหนึ่ง ผัดไทยแม่งรับมาแพงจัด
แพงเกิน
ออกจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยครับ
ครับครับ
ครับผมครับผม อ่า
แล้วเมื่อไหร่ช่างเขาจะประกาศ
ยังไม่มีเคสเลยอ่ะ เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูนะน่ะ อ่ะยังไม่มีเคสเราขับรถเลยไปก่อนแล้วกันนะมีแล้วหนึ่ง นั่นไงโอเครับไปเถอะมา รับพร้อมกันแม่งเลยกลัวอะไรอ่ะ ไปดิคนน้อยๆเซิร์ฟไม่หน่วงสองร้อยคนชิวๆได้ไหมดูก่อนนะครับ กูแต่ว่าไกลว่ะพูดจริงใครอยู่แถวนั้นก็อ่าตึกปูนเล่นกู
พอเจ็ดข้างโรงพยาบาลหน่อย
มีงานรถด้วยว่ะ
กระปอกระป
งานรถหรอ นี่ไงมาเล่นจริงด้วย
มาแล้วมาแล้ว ก็นึกว่าขึ้นแล้วโอ้
โอลิเวอร์ให้ผมไปส่งที่บ้านนี่ดา
ไม่เอาไม่ไหว
พี่เราสามารถดักรอหน้าตึก
ดูนะ ดูหมอครบนะ
เราสามารถรอดักหน้าตึกจนกว่าเขาจะลงมาเองได้ป่าวะ
ขึ้นไปอะไรขึ้นไป
ไหนอ่ะ
เออเจอเจอเป็น
อยู่กำลังไปบ้านนิดา
นะดักหน้าตึกพี่ก็จบเรื่อยๆอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลงมาแล้วน่ะ
เห็นละ
เราดักเราเราดักรอข้างล่างครับไหม กว่าเขาจะโดดลงมานี่เราทำได้ไหม
ลงไหมเขาก็ไม่ลงดิลงไหม
ก็พอเขาจบเราเราเราก็ขึ้นไปไง
เฮ้ยแม่งกูตกว่ะเฮ้ยไม่ไม่พ้นว่ะ
บนตึกอยู่เจอว่าบนตึกอ่ะ
ออกมาหมดแล้วพี่ อา สามห้าสีดำ
แต่เดี๋ยวซ้ายหน้าแล้วซ้ายหน้า
มีบนตึกอยู่ขึ้นตึกขึ้นหน่อย ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอส เอ็กซ์ ชั้นแรกเลยตึกปูน
ที่ อา สามห้าหรือ อา สามสี่ วะเฮ้ย
ก็ยิงไม่โดนจะโดนแต่ก็ไม่โดน
ตำรวจคะ
เราครับ
ไปส่งได้ไหมคะ
อยู่ไหนครับ
กาลาดก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับขึ้นมาครับ เดี๋ยวนะโอเคครับขึ้นมาครับ
แรกข้างบนหน่อยขึ้นตึกแรกข้างบนหน่อย
พี่เคนพี่เคนมาหน่อยพี่เคนมาหน่อยเขาเขาผมเมื่อกี้ชนเขาดิเขาขอสอบ
ตำรวจก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเออ เอาไปส่งเขาก่อนแล้วกันจะกลับ
เขาซ่อมรถต่อหน้าเลยปะ
จะกลับ
ต้องรอครับ
พี่จับเลยจับเลยอันนั้นจับได้เลย วิ่งไปจับเลยจับเลย
ตำรวจก็ดีเหมือนกันนะนี่
ได้จริง
ๆจับเลยได้มีกฎจับเลยพี่
เป็นตำรวจก็ดีเหมือนกันนะครับ
จับยังจับยัง
ฮัลโหลครับ
จับก่อนค่อยคุยจับก่อนค่อยคุย
ค่าส่งครับได้ครับใช่ตังง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เจ็ดหน่อย
ครับผม
ว่าจับไอ้คนซ่อมรถยังอ่ะ
แล้ว
ทำไมผมไล่ดีได้อีกแล้ว
ทำไมผมไล่ดีได้อีกแล้ว
มีคนว่าไหมขอว่าเจ็ดนะผมไล่ดีได้แล้วเนี่ย
ช่วยไปช่วยชิมอนดิ
ตรงไหนชิมอนอยู่ไหน
ตรงท่าเรือสามสามพี่เลขสามสาม
ไหนมันเปิดเพลงตรงไหนวะ
แล้วกับรถก่อนรถรถรถจะพัง
ไล่หรือเขาบัมเอง
รถจะพังอะครับ
ไล่อยู่ไล่อยู่
เอ๊ะไปช่วยชิมอนหน่อย
รถเขาสะบัดมากเลยรถเขาสะบัดแล้วรถโตก็แบบขับมา
จับปุ้นอยู่ดี
ชนเขาถ้าชนเขาพอรถสะบัดแล้วก็ให้เขาไปแล้วก็ยิงล้อเท่าเดิม
ไม่ให้เขาซ่อมพยายามขับเบาๆมากเลยตอนนี้คือแบบขับเบาที่สุดเท่าที่จำได้แล้ว
เดี๋ยวกับรถไล่จับอีกรอบนึงแล้วกันนะครับไม่รู้จะได้ไหมเราดู
ถึงไหนอ่ะ
จับใครเขาไม่ได้เลยโว้
ใช่ไหมชิมอน
ชิบหายอย่าง
สองล้อแล้วพี่
ชอบเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
จบล่าจับใครเขาก็ไม่ได้
ละเรียบร้อยเราหมด
ไปบ้านด้วย
ไปบ้านจัดเลยเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยคือเหลือ
เข้าบ้านไปแล้ว
อะไรบ้างแล้วเนี่ย
บ้านเลยเขาหนีออกไปอยู่
เขาเข้าบ้านไม่ได้ถ้าไล่ติดขนาดเนี้ย
มีคนมานั่นเหรอ
ขอเรียกเพื่อนป้าดูด้วยนะ
มีคนมาขอรถเหรอ
แต่เขาเห็นผมเห็นเขากดโทรศัพท์อ่ะ
โตเกินไปเปล่า
เดี๋ยวไปช่วย
เรียบร้อยแตกแล้วแตกหมดแล้วจ้าแตกหมดแล้วจ้าฮัลโหลมีมีใครจะมาช่วยไหมมีใครมาช่วยไหมไปแตกหมดแล้ว
คนเดียวไหวโคลซอนทำเองเลย
แตกหมดแล้ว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 
เอาใหม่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 
เหมือนเขาพยายามพูดอะไรไม่รู้แต่เสียงเขาเบาแบบเบามากๆเหมือนเขาแบบพูดไกลไหมอ่ะ
มันลึกนะตรงเนี้ยน้ำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเหินลงข้างล่างแต่ผมเหินเสื้อวนแบบ
หรอหลุด
เจอว่ะเจอว่ะ
นั่นพี่ไปอนาชิมอน
ผมไม่ได้เหินตามเขาเลย
ใครวิ่งมีคนวิ่ง
เขาวิ่งเขาวิ่งตามยิงแล้วรีบหิ้ว
แล้วเขาซ่อม
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เคนฟรีเวย์
ฮะ
เขาซ่อมอยู่
ยัดใส่รถแล้วรีบออกมา
ก็บอกแล้วว่าไม่ไหวก็บอกอยู่
ขึ้นไปดี
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
เหินเขาเหินลงแต่ผมมาเหินขึ้น
เขาอยู่ไหน
อยู่ตรงฟรีเวย์
ฟรีเวย์คือตรงไหนวะ
ทางตรงยาวอ่ะเขาซ่อมอยู่
ลงลงข้างล่างเหรอที่อะไรอ่ะเฮ้ยมีคนวิ่งออกจาก
โดนนะโดนนะ
มีคนวิ่งเข้ากระลาดเต็มเลย
เอาเอาเอาไม่ไปด้วยเอาเขาลงเอ้ยเขาวิ่งนี่หว่าไม่ไม่เพื่อนเขามารับแล้วนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมันหลุดว่ะ
เขาเพื่อนเขามารับเขาว่าอยู่ทำไม เพื่อนเขามารับอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาซ่อมแต่เขาเพื่อนเขามารับ
ที่ไหน
เขาก็ลาดหลายคนเลยพี่ไปดูกระลาดดิสี่ห้าคนเลยถอดเสื้อ
จกเหรอ
มันแม่งหลุดว่ะเฮ้ย
พี่เคน
ต้องมาเคนต้องมา
ไอคนนี้คนนี้เขาให้เพื่อนมารับอ่ะ เพื่อนเขาขับ อาร์ สามสี่ สี่อะไรไม่รู้ที่แกเห็นอยู่
ก็ไล่ดิ
ไม่ไม่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้แม่งหลุดได้ไงวะ โอ้ไม่ค่อยชำนาญทางเลยอ่ะ เบื่อจังวะ จำใครไม่ได้เลยอ่ะครับจบแล้ว
เพื่อนมารับอ่ะเออแล้วสามสี่
เป็นกูนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ไปดูดีในกระลาดที่คนสลบอ่ะผู้หญิงอ่ะอุ้มอยู่ หน่อยดูหน่อย
เขาเขาใช้เขาใช้อีโมนอนได้ไหม
โอเค
ได้ใช่
ไม่รู้อีโมนอนอีโมนอนได้
เดี๋ยวเรา เข้าสอนอดีกว่า
ไม่ใช่อีโมแบบบักทะลุกำแพงอะไรงั้นอ่ะได้
ตลาดไม่มีเราตอนนั้น
โอเคเดี๋ยวเราเก็บรถก่อนละกัน
ข้างบนตึกปูนชั้นหนึ่งน่าจะวิ่งมั้งเห็นคันเห็นคนนึงเสื้อขาว
ผมดักไฮเวย์อยู่
ไม่พี่ได้เคสอยู่ พี่ได้เคสแล้วกำลังกลับสอนอนี่ไง ชั้นหนึ่งตึกขวาถ้าเข้าหน้าตึกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเก็บรถก่อนนะครับผม
ให้เพื่อนไปรับแล้วไปไหนแล้ววะตะกี้
ไม่ไหวหรอกแบบนี้โอ้โหวิ่งใครใครไม่ได้เลยขอ ตรวจสอบเส้นทางก่อนละกันขอติดต่อเพื่อนสิงห์ก่อนละกันนะคะ
ข้าวหรือว่าขอเมื่อแป๊บเดี๋ยวมา
ให้เขามาช่วยแบบสอนทางหน่อยละกันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย